ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง Happy Mom สองสามหกห้า นะคะ วันนี้แม่กุ้งพามาเที่ยวไร่พุทราจอมทองค่ะ ที่บ้านเต่านอนะคะ อยู่ทางถนนเลี่ยงเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ ก็ที่นี่จะมีพุทราสามรสนะคะเพื่อนๆ อร่อยเลยค่ะ รสชาติดีก็มาซื้อถึงสวนเลยก็จะได้ราคาที่ย่อมเยา สิบกิโลเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ นี่ตามแม่กุ้งมาดูเลยนะคะ เที่ยวสวนพุทราสวนจอมทองนะคะ เป็นพุทราสามรสค่ะ รสชาติ อร่อยค่ะ อร่อยค่ะเพื่อนๆ แม่กุ้งก็มาซื้อไปสิบโลค่ะ ไปกินปีใหม่กับพี่ๆเพื่อนบ้าน เนี่ยค่ะ มีถ้ามาซื้อถึงสวนเนี่ย ก็ได้ราคาแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองนะคะ ถุงหนึ่งสิบโล เพื่อนๆคนไหนที่ชอบทานพุทราแม่กุ้งแนะนำว่าให้มาสวนจอมทองนะคะ นี่ปลาสามรสที่สวนจอมทองค่ะ ถุงนี้สิบกิโลนะคะ ถ้า มาซื้อถึงสวนก็จะได้ราคา ราคาย่อมเยา แล้วก็นี่มีพริกเกลือแถมให้ด้วย กินได้ทั้งหมู่บ้านค่ะ สิบกิโล เขาเรียกพันธุ์อะไรคะ
ฮะ
อันนี้พุทรานี้เขาเรียกเอิ้นเอิ้นพันธุ์อย่างคะ
สามรสครับ
สามรสโอ้แล้วมันมันออกออกตลอด เอ่อหกเดือน
ครับ
ค่ะหกเดือนนี้ช่วงตั้งแต่เดือนไหนคะที่ถ้าจะได้ผล จะได้ผลมัน
มัน เราตัด กุมภาเนี่ยเดี๋ยวเราก็ตัดแล้วมกไอ้มกมกรามันก็ว่าปีนี้มันล่า
อ๋อค่ะ
กุมภามันก็ไปคนน่ะกรกฎาสิงหาก็ได้เก็บกินอีก
ค่ะ อ๋อกรกฎาสิงหาได้เก็บกินแล้วมันจะหมดช่วงเดือนไหนคะคุณลุง
นี่แหละหมดช่วงนี้ละ
อ๋อ
ประมาณ
แสดงว่าปีหนึ่งจะจะได้ผลผลิตอยู่หกเดือนเหรอคะ
ธรรมดามันได้ได้ขายอยู่หกเดือน
โอ
แต่ว่า
้
หน้าฝนมันไม่แน่บางปีมันก็ ฝนฝนชุกมัน มันก็ไม่ติด
ค่ะ แล้วเราได้ฉีดยาไหมคะคุณลุง
ขีดนะครับ
อ๋อฉีดด้วยใช่ไหมคะ
ครับไม่ไม่
เพราะว่าไม่งั้นหนอนมันจะมาใช่ไหมคะ
ครับ ขีด
อ๋อ
ขี่ช่วงลูกเล็ก
อ๋อ ฉีดฉีดบ่อยไหมคะ
ก็ สองสามหนนี่แหละครับ
อืม อ่า แล้วอย่างปลูกเนี่ยกี่ปีคะถึงจะได้ไอ้ผลผลิตมัน
ปลูกปีเดียวได้กินเลย
โอ้ปีเดียวได้กินเลย
ครับปลูกว่าแต่มันยังมันยังไม่เยอะ
ค่ะ
มันมันยังต้นไม่โต
ค่ะ แล้วเวลาขายนี้แบบอย่างนี้ได้วันหนึ่งกี่กิโลคะเนี่ย
ทีนี้ผมเก็บเองกันวันละร้อยกิโล
ร้อยกว่าโลอ๋อร้อยกว่าโลแล้วคุณลุงขายส่งเหรอคะ
สองร้อย ฮะ
ขายส่งเหรอคะร้อยกว่าโล หรือขายปลีกหรือตั้งขายที่หน้าบ้าน
ขาย ขายขายส่งกันน้อยส่วนน้อยแม่ค้ามารับไปไม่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 ทำไม่ทำเยอะ
ค่ะ
เอาเราเอาไป จ้างคนเก็บเราเอาไปเยอะๆเรามัน ไม่ได้ราคา
อ๋อค่ะ
เขาตีเอาไปให้ตลาดขายเขาให้ไม่ราคาเลยไม่มันเดี๋ยวนี้ค่าแรงมันแพง
ค่ะ เอาอย่างอย่างขายส่งคุณลุงขายโลเท่าไหร่คะ
ไปไปตลาดเนี่ยแล้วแต่ตลาดเขาจะขายได้นะ
อืมค่ะ
อืมบางทีเขาตีให้เจ็ดบาทสิบบาทอย่างนี้
อ๋อ
เราเราจ้างเก็บไปก็ตกกิโลเกือบห้าบาทละ
โอ้
สามบาทสี่บาทแล้ว
โอ้ไปกินค่าแรงตรงนั้นเนาะ
ค่า ค่าแรงค่าแรงนี้ สามร้อยบาทวันหนึ่งคนบางคนไม่เก่งมันก็ไม่ได้ร้อยโลได้
ค่ะ
สองรอบแล้วครับเนี่ย
สองรอบแล้วใช่ไหมคะไอ้ไอ้เข่งนี้กี่กิโลคะคุณลุง
ห้าสิบโล
โอ้ห้าสิบกิโลสองรอบวันแสดงว่าวันนี้คุณลุงได้แล้วร้อย ร้อยโล
ในเช้านี่ก็ไปห้าสิบโล
โอ้ แข็งแรงเนาะ สองตะกร้านี้ห้าสิบกว่าโลค่ะเพื่อนๆดีค่ะสวัสดี ร่วงอยู่ที่พื้นก็คือต้องทิ้งไปเลย
ทิ้งไปเลย
ให้ให้เป็นปุ๋ยไปเลย
ค่ะ
ลูกดีก็มีแล้วก็ทำปุ๋ยไปเลย
ปีนี้มันมันรู้สึกว่ามันดีนะไม่เหมือนปีที่แล้ว ปีที่แล้วร่วงร่วงเยอะ
ค่ะ
ได้ทิ้งเยอะ
อืม
มันร้อนไงพี่
อ๋อ
อันนี้ไม่ชอบอากาศร้อน
อย่างนี้ถ้าพวกช่วงพายุมาอย่างนี้ก็กระทบดิ ร่วงร่วงเยอะไหมอย่างเวลามีพายุเข้าอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ค่ะพี่มันก็อยู่ที่ถ้าลูกสมบูรณ์ก็ไม่ร่วง
อ๋อไม่ใช่ไหมคะ โอ
ถ้าไม่สมบูรณ์คือเขาจะร่วงเลย
้ ค่ะ
ถ้าถ้าลูกสมบูรณ์ดีเขาจะไม่ร่วง อันนี้ปีนี้ดี อากาศมันได้ถุงละยี่สิบบาท
ค่ะ อ๋ออันนี้คือถุงละยี่สิบบาทอืม คุณค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆสามรส
ลองชิมดูแล้วจะรู้
คือออกเปรี้ยวหน่อยๆแต่ว่ากลมกล่อม
อ่า
เปรี้ยวหวาน พันสามรส
อันนี้เอาไปฝากใครก็ไม่ขายหน้าพี่สวนนี้นะ
ค่ะ ค่ะ ในขอนในขอนแก่นมีปลูกเยอะไหมครับไอ้พันธุ์เนี้ย
ขาประจำเยอะละ เยอะค่ะแต่มันรสชาติจะไม่เหมือนสวนเรา
เยอะใช่ไหม อ๋อมันขึ้นกับอะไรคะกับดินกับปุ๋ย
กับดินกับคนที่เราใส่ใจด้วยไง
อืม
ใส่ปุ๋ย
ค่ะ
เขาไม่กล้าซื้อปุ๋ยแพงเหมือนเรามาใส่
โอ้
มันอยู่ที่ปุ๋ยด้วยสอบหนึ่งพันกว่า
สวนสวนพี่ปลูกกันมากี่ปีแล้วคะ
สิบแปดปีนะพี่พัน
โอ้ สิบแปดปีเลย
ลูกโยนเป็นบ้าวแล้ว
อืม
อัน